บทที่ 12 สุมงคลเศรษฐี เรื่องพระมหาโมคคัลลานะจบลงด้วยความเศร้าสลด เพราะพระเถระถูกพวกโจรทุบจนกระดูกแหลกไปทั้งร่าง และโจรเหล่านั้นก็ได้รับโทษทัณฑ์สมควรแก่กรรมที่ทำ พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ใดประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้าย ย่อมถึงฐานะ10 อย่างดังที่กล่าวมาแล้ว ต่อไปจะกล่าวถึงคุณวิเศษอีกประการหนึ่งของพระเถระ คือท่านเคยเห็นเปรตถูกไฟไหม้ เปรตตนนั้นชื่ออชัครเปรต เรื่องนี้ปรากฏในพระธรรมปทัตถกถาแปลภาค 5 ดังนี้ สมัยหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเถระกับพระลักขณะเถระ หนึ่งในชติน ลงจากเขาคิชกูฏ พระมหาโมคคัลลานะเห็นอชัคระเปรต ซึ่งมีขนาดใหญ่โตด้วยทิพจักษุ คือตาทิพย์ เปรตนั้นมีเปลวไฟตั้งขึ้นตั้งแต่ศีรษะลามลงไปถึงหาง ตั้งแต่หางลามไปถึงศีรษะ และตั้งขึ้นด้านข้างทั้งสอง ไปรวมอยู่ที่กลางตัวพระเถระครั้นเห็นเปรตนั้นแล้วจึงยิ้ม พระลักขณะเถระ ซึ่งไม่เห็นเปรต เพราะไม่ได้ทิพจักษุเหมือนพระเถระ จึงถามเหตุแห่งการยิ้ม พระเถระตอบว่า ผู้มีอายุ การนี้ไม่ใช่การแห่งการตอบปัญหา ท่านคอยถามผมในสำนักพระศาสดาเถิดแล้วพระเถระทั้งสองรูปก็เที่ยวบิณฑบาตไปในกรุงราชคฤห์ เมื่อพระเถระทั้งสองไปยังสำนักของพระศาสดา พระลักขณะเถระจึงถามปัญหาอีก พระเถระจึงตอบว่า ผู้มีอายุ ผมได้เห็นเปรตตนหนึ่งในขณะลงจากเขา และการที่ยิ้มก็เพราะคิดว่า เปรตขนาดใหญ่โตถึงปานนี้ ผมไม่เคยเห็นเลยพระบรมศาสดาจึงตรัสขึ้นว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกของเราเป็นผู้มีจักษุอยู่หนอ ทรงรับรองถ้อยคำของพระเถระแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นแม้เราก็ได้เห็นแล้ว ที่โพธิมันทสถาน เหมือนกันแต่เราไม่พูดเพราะคิดว่าก็แลชนเหล่าใดไม่พึงเชื่อคำของเรา ความไม่เชื่อของคนเหล่านั้น พึงเป็นไปเพื่อหาประโยชน์เกื้อกูลมิได้ บัดนี้เราได้โมคคัลลานะเป็นพยานแล้วจึงได้พูด เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลถามบุพกรรมของเปรตนั้นแล้ว พระศาสดาจึงตรัสเล่าดังนี้ ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ เศรษฐีชื่อสุมงคละ ปูพื้นด้วยแผ่นอิฐทองคำ แล้วให้สร้างวิหารในที่นั้น มีขนาด500 วา ด้วยทรัพย์จำนวนมาก และให้ทำการฉลองวิหารด้วยทรัพย์ เท่ากับจำนวนที่สร้าง วันหนึ่งเศรษฐีไปสู่สำนักของพระศาสดาแต่เช้าตรู่ เห็นโจรคนหนึ่งนอนเอาผ้ากาสาวะคลุมร่างตลอดถึงศีรษะ ทั้งมีเท้าเปื้อนโคลนอยู่ในศาลาหลังหนึ่งใกล้ประตูพระนคร จึงถามว่า เจ้าคนนี้มีเท้าเปื้อนโคลน คงเป็นนักท่องราตรีแล้วมานอนอยู่ที่นี่ โจรเปิดผ้า เห็นหน้าเศรษฐีแล้วคิดในใจว่า เออน่ะเราจะรู้กรรมที่ควรทำแก่มัน ดังนี้แล้วผูกอาฆาตไว้ จากนั้นก็ได้ทำการเผานาของเศรษฐี7 ครั้ง ตัดเท้าโคทั้งหลายในคอก7 ครั้ง เผาเรือน7 ครั้ง เมื่อทำดังนี้แล้ว ก็ยังไม่อาจระงับความขุ่นเคืองลงได้ จึงวางแผน ด้วยการตีสนิทกับคนใช้ของสุมงคลเศรษฐี แล้วถามคนใช้ว่า อะไรคือสิ่งที่เศรษฐีรักมากที่สุด คนใช้ตอบว่าสิ่งที่เศรษฐีรัก ไปกว่าพระคันธกุฎีย่อมไม่มี โจรนั้นคิดว่าเอาละ เราจะเผาพระคันธกุฎีเพื่อยังความแค้นให้ดับไป เมื่อพระศาสดาเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมือง โจรจึงไปทุบหม้อน้ำสำหรับดื่มน้ำและสำหรับใช้ แล้วจุดไฟเผาพระคันธกุฎี เศรษฐีทราบว่าไฟไหม้พระคันธกุฎีที่ตนสร้างถวายก็เดินมาดู ครั้นมาถึงพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้หมดแล้ว กระนั้นความเสียใจแม้สักเท่าปลายขนเนื้อทราย ก็มิได้มี เขาคู้แขนข้างซ้ายเข้ามา ปรบมือข้างขวาอย่างดัง ประชาชนยืนอยู่ณที่ใกล้ ถามท่านเศรษฐีว่า นายขอรับ เพราะเหตุใดท่านจึงปรบมือ ในเมื่อพระคันธกุฎีที่ท่านสละทรัพย์เป็นจำนวนมหาศาล สร้างขึ้นมาได้ถูกไฟไหม้ เศรษฐีตอบว่า พ่อแม่ทั้งหลาย ข้าพเจ้าทำกรรมประมาณเท่านี้ ชื่อว่าได้ฝังทรัพย์ไว้ในพระศาสนา ที่ไม่สาธารณะแก่อันตราย มีไฟเป็นต้น ข้าพเจ้าจึงมีใจยินดีปรบมือด้วยคิดว่า เราจะได้สละทรัพย์ประมาณเท่านี้ สร้างพระคันธกุฎีถวายพระศาสดาอีก แล้วเศรษฐีก็สละทรัพย์จำนวนมากเท่ากับครั้งแรก สร้างพระคันธกุฎีถวายแด่พระศาสดา ซึ่งมีภิกษุ20,000 รูปเป็นบริวาร ฝ่ายโจรเห็นเช่นนั้นก็คิดว่า เราไม่ฆ่าเศรษฐีผู้นี้เสีย ก็จะไม่อาจทำให้เก้อเขินได้ เอาเถอะ เราจะฆ่ามันเสีย ดังนี้แล้วจึงซ่อนกลิดไว้ในผ้านุ่ง เดินเตร่อยู่ในวิหารถึง7 วัน ก็ยังไม่ได้โอกาสที่จะฆ่าเศรษฐี สุมังคระเศรษฐีถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด7 วัน ถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุรุษหนึ่งเผานาของข้าพระองค์7 ครั้ง ตัดเท้าโคในคอก7 ครั้ง เผาเรือน7 ครั้ง บัดนี้ แม้พระคันธกุฎีก็คงเป็นเจ้าคนนั้นนั่นแหละเผา ข้าพระองค์จึงขอให้ส่วนบุญในทานนี้แก่เขาก่อน โจรได้ยินดังนั้นก็เกิดระทมทุกข์ว่า เราทำกรรมอันหนักหนอ ถึงกระนั้นบุรุษนี้ก็ไม่ได้มีความแค้นเคืองเราแม้แต่น้อย ยังกลับให้ส่วนบุญในทานนั้นแก่เราอีกด้วย ไม่สมควรเลยที่เราจะประทุษร้ายในบุรุษนี้ แม้เทวทันพึงตกลงบนกระหม่อมของเรา ผู้ไม่ให้บุรุษผู้เห็นปานนี้อดโทษให้ ดังนี้แล้ว จึงไปหมอบลงที่เท้าของเศรษฐี กล่าวว่า นายขอรับ ขอท่านกรุณาอดโทษแก่กระผมด้วยเถิด อะไรกันนี่ เศรษฐีถามขึ้นอย่างงงๆ นายขอรับ ผมได้ทำกรรมประมาณเท่านี้เท่านี้ ขอท่านจงอดโทษนั้นแก่กระผมเถิด แล้วจึงเล่าเรื่องที่ตนทำกรรมแก่เศรษฐี ตั้งแต่เผานาจนถึงเผาพระคันธกุฎี เราไม่รู้มาก่อนเลยว่า เหตุใดเจ้าโกรธเรา ถึงกับต้องทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้ เศรษฐีถามโจร โจรจึงเล่าสาเหตุที่ตนผูกอาฆาตเศรษฐี เศรษฐีระลึกได้ถึงถ้อยคำที่ตนพูดกับโจรในวันนั้น จึงกล่าวคำขอโทษว่า เออพ่อ เราพูดจริง เจ้าจงอดโทษนั้นให้แก่เราเถิด ลุกขึ้น เราอดโทษให้เจ้าแล้ว จงไปเสียเถิด โจรจึงบอกเศรษฐีว่า ตนจะขอเป็นทาสรับใช้เศรษฐี จะให้บุตรและภรรยาเป็นทาสรับใช้ด้วย เศรษฐีจึงพูดกับโจรว่า แน่พ่อ เมื่อเรากล่าวคำมีประมาณเท่านี้ เจ้าก็ได้ทำการตัด เห็นปานนี้ เราไม่อาจจะกล่าวอะไรอะไรกับเจ้าผู้อยู่ในเรือนได้เลย เราไม่มีกิจเกี่ยวด้วยเจ้า ผู้จะอยู่ในเรือน เราอดโทษให้แก่เจ้า ไปเถิดพ่อ ด้วยกรรมที่โจรนี้ทำเมื่อการสิ้นชีวิต เขาได้ไปเกิดในอเวจีนรกไม่อยู่ในอเวจีนรกสิ้นกาลนาน ในกาลบัดนี้เกิดเป็นอชัคระเปรตถูกไฟไหม้อยู่ที่เขาคิชกูฏด้วยเศษแห่งกรรมที่ยังเหลือ พระศาสดาคือพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน ครั้นตรัสบุพกรรมของเปรตนั้นแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาคนพาลทำกรรมอันลามกอยู่ย่อมไม่รู้ แต่ภายหลังเร่าร้อนอยู่เพราะกรรมอันตนทำแล้ว ย่อมเป็นเช่นไฟไหม้ป่า ด้วยตนของตนเอง ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาว่า อัฏฐปาปานิกัมมานิกรังพาโลนะพุชติ เสหิกัมเมหิทุมเมโทอคิทัตโทวะตัปปติติ อันคนพาลทำกรรมทั้งหลายอันลามกอยู่ย่อมไม่รู้ บุคคลมีปัญญาสาม ย่อมเดือดร้อน ดุจถูกไฟไหม้เพราะกรรมของตนเอง จบเรื่องอชัคระเปรตด้วยความซาบซึ้งในพระคุณของท่านพระมหาโมคคัลลานะ เพราะถ้าพระเถระไม่ได้เห็นเปรตด้วยทิพจักษุของท่าน เราก็คงไม่ทราบเรื่องราวของอชัคระเปรตตนนี้ เพราะแม้พระพุทธองค์ก็ทรงเห็น แต่ไม่ตรัสแก่ผู้ใด ด้วยทรงเห็นว่าหากพระองค์ตรัสเล่าเรื่องนี้แล้ว คนฟังไม่เชื่อ ก็จะไม่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาแต่ประการใด ครั้นได้พระมหาโมคคัลลานะเป็นพยาน พระองค์จึงได้ตรัสเล่าให้พระภิกษุทั้งหลายฟัง คุณวิเศษของท่านพระมหาโมคคัลลานะเป็นของเฉพาะตน จะเห็นว่าท่านเดินมากลับพระลักษณะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพระชติน ในวงเล็บคงจำชตินสามพี่น้องและบริวาร 1,000 ได้ใช่ไหมคะ ที่พระพุทธองค์เสด็จไปโปรด หลังจากที่ทรงส่งพระอรหันตสาวก 60 องค์ไปประกาศพระศาสนาเป็นรุ่นแรก แต่พระลักษณะเถระก็หาเห็นอชะคระเปรตไม่ เป็นอันว่าโจรผู้นั้นได้รับกรรมหนักสาหัสมาก คือตกนรกอเวจีอยู่ตั้งนาน ในวงเล็บ อายุศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ เท่ากับ 20,000 ปี พ้นจากนรกแล้ว ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามสมณโคดม ก็ยังเกิดเป็นเปรตเพราะเศษกรรมนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริงที่พระพุทธองค์ทรงล่วงรู้ด้วยพระวรญาณ สมัยพุทธกาลคนจึงกลัวบาปกันมาก แต่สมัยนี้คนไม่เชื่อกันแล้ว กระมังว่าบาปบุญมีจริง จึงได้ก่อกรรมทำชั่วกันทุกวี่วัน อยากเป็นใหญ่เป็นโต แต่สร้างความชั่วร้ายไว้เต็มแผ่นดิน ศีลสักข้อเดียวก็ไม่มีเบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า แบบนี้กรรมหนัก กว่าอาชาครเปรตหลายร้อยเท่า แล้วจะมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกหรือไม่หนอ ขอฝากไปคิดด้วยค่ะ ไปว่าเขาอีกแล้ว ที่จริงก็ไม่ได้ว่านะ แต่อยากจะเตือนให้เขาได้เกิดสำนึกที่ดีงาม สงสารไม่อยากให้เขาไปเกิดในอบายน่ะ แต่ถ้าเขามืดบอด มองไม่เห็นทางสว่างก็ต้องปล่อยเขาไปตามกรรม คงช่วยมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะดีชั่วตัวทำ สูงต่ำทำตัว ไม่มีใครเข้ามาทำให้แต่ประการใด หลวงปู่องค์หนึ่งบอกว่า โลกกำลังเปลี่ยนมิติ เกิดกลียุค ผู้คนจะล้มตายเป็นอันมาก คนชั่วจะมีอำนาจ แต่ก็เป็นอำนาจที่ไม่จีรัง ผลสุดท้ายต้องประสบกับความผิดหวัง สูญเสียอัปยศอดสู คนที่จะอยู่เย็นเป็นสุขก็คือผู้ที่หันเข้ามาในร่มเงาของพระศาสนา คือท่านผู้อ่าน และผู้เขียนคอลัมน์นี้ตลอดจนศาสนิกชนทั้งหลายที่ยึดมั่นในคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ ส่วนคนทุศีลทั้งหลายก็ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์ตามกรรมที่ทำ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่างนี้แหละหนอ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านอ่านจดหมายของคุณดวงพรต่อจากฉบับที่แล้วนะคะ หนูจะเอาเงินไปทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้พยายามใช้หนี้ไปก่อน ต้องช่วยตัวเองก่อน ตัวเองรอดแล้วจึงช่วยคนอื่นได้ ใช่ไหมคะอาจารย์ ตอนนี้หนูก็ส่งเสริมอาจารย์โดยการซื้อหนังสือของอาจารย์ค่ะ และส่งเสริมธรรมะโดยการพูดคุยบอกเพื่อนและคนใกล้ชิด เชิญชวนมาลองดู แต่มากไม่ได้ เขาจะหาว่าเราบ้า ต้อง คนเดี๋ยวนี้ให้ธรรมะมากๆไม่รับ รับได้ทีละน้อย หนูเอาหนังสือธรรมะไป พยายามให้ญาติและเพื่อนๆบ้างค่ะ คิดว่าถ้าเขามีบุญ เขาก็คงอ่านเอง หนังสือที่อาจารย์ให้มาจะซ้ำกับที่หนูมีอยู่แล้ว หนูก็จะเอาไปแจกนะคะ บุญหนูยกให้อาจารย์หมดเลยค่ะ รวมทั้งความดีที่หนูพยายามทำไปจนตลอดชีวิตนี้ หนูก็ยกให้อาจารย์ด้วยค่ะ เพราะอาจารย์เป็นผู้จุดประกายธรรมะให้กับหนู หนูขอให้อาจารย์บรรลุธรรมโดยเร็วนะคะ หนูจะพยายามวิ่งตามไปค่ะ จะอีกกี่ชาติก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเราตั้งใจมั่น มันคงถึงสักวันนะคะ หนูคิดเช่นนี้ค่ะ ก่อนนอนทุกคืนหนูเจริญมรณสติ ถ้าตายไปณบัดนี้ ขอให้เกิดเป็นมนุษย์ผู้ชาย และได้บวชในพระพุทธศาสนา ได้ปฏิบัติจนถึงขั้นสูงสุด ชีวิตหน้าหนูหวังไว้แบบนี้ค่ะ ชีวิตนี้ใช้เจ้ากรรมนายเวรไปก่อนก็แล้วกัน หนูคิดอย่างนี้ ก่อนแน่นอนค่ะ จะได้ไม่ลืมเวลาตายจริงๆ เป้าใหญ่ก็ขอบรรลุอรหัตผล สาธุ คุณดวงพรคะ ขอตัดตรงอำนวยพรอาจารย์ แต่อาจารย์ก็รับพรของคุณดวงพรด้วยความขอบคุณยิ่ง ที่นำจดหมายของคุณมาลงทั้งฉบับ ก็ด้วยเหตุผลสองประการ คือทำตามคำขอร้องของท่านผู้อ่านประการหนึ่ง และเพื่อยืนยันว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ย่อมได้รับผลสมควรแก่ธรรมอีกประการหนึ่ง คุณดวงพรเคยมีทุกข์มาก หากก็สามารถใช้ธรรมะ ทำให้ทุกข์บรรเทาเบาบาง อย่างนี้จึงจะเรียกว่านักปฏิบัติที่แท้จริง ธรรมะของพระพุทธเจ้าลึกซึ้งมาก หากผู้ใดเข้าถึงก็จะซึ้งใจ ส่วนคนที่เข้าไม่ถึงก็จะไม่ซึ้งใจ แล้วก็ไม่เชื่อ ที่เข้าไม่ถึงเพราะไม่ปฏิบัติอย่างจริงจัง ที่หลวงพ่อท่านเรียกว่าทำจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำแล้วจะให้สำเร็จผลเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นตามหลักวิทยาศาสตร์ คือถ้าเราต้องการน้ำเดือด เราก็ต้องต้มให้ถึง100 องศาเซลเซียส แต่ถ้าเราต้มแค่50 องศา หรือ90 องศา แล้วมาบ่นว่าน้ำไม่เห็นจะเดือดเลย อย่างนี้ก็ไม่ถูก บางท่านโทรศัพท์มาเล่าความทุกข์เรื่องลูก เรื่องสามีให้อาจารย์ฟัง เล่าอยู่ถึง3 ชั่วโมง ไม่เป็นเรื่องเป็นราว พออาจารย์บอกแนวทางแก้ปัญหา เขาบอกทำไม่ได้ ท้อถอยเสียแล้ว อาจารย์ก็เลยพูดตรงๆว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ขอรับปรึกษาอีก แล้วก็รบกวนเวลาทำงานของอาจารย์ด้วย ถ้ามาแบบนี้อาจารย์จะไม่คุยด้วยอีก ต่อไปจริงๆนะคะ ขอชื่นชมคุณดวงพรที่สามารถนำวิกฤตมาเป็นโอกาส อาจารย์อยากให้ผู้มีความทุกข์ทุกคนทำได้อย่างนี้ โดยเฉพาะการเจริญมรณสติ คือการระลึกถึงความตายที่จะมีในตนและสัตว์อื่นๆ บางท่านก็แค่ได้ยินชื่อก็ไม่สู้เสียแล้ว คือไปเข้าใจว่า ถ้าระลึกถึงความตายก็จะทำให้ตายเร็ว หรือเห็นว่าความตายเป็นสิ่งเลวร้ายของชีวิต ต้องหลีกหนีให้ไกลแสนไกล แล้วจริงๆมีใครหนีความตายได้บ้างคะ อาจารย์เองเวลานอน ถ้ายังไม่หลับก็จะเจริญมรณสติบ้าง สวดพระพุทธคุณบ้าง คาถาชินบัญชรบ้าง เรียกว่าจะไม่ตั้งอยู่ในความประมาท เพราะเราไม่รู้ว่าหลับแล้วจะมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกหรือเปล่า เรื่องอธิษฐานจิตก็เหมือนกัน คืออาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า หากข้าพเจ้ายังไม่พ้นทุกข์ และจะต้องเกิดอีก ก็ขอให้เกิดเป็นมนุษย์บุรุษเพศ ได้พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสบรรพชาอุปสมบท และปฏิบัติธรรมจนกว่าจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุด ไม่เคยคิดว่าจะได้มาเกิดเป็นเศรษฐีมีเงิน เพราะเศรษฐีในยุคปัจจุบันเป็นบุคคลที่น่าสงสารที่สุด ด้วยว่าเขาไม่ได้สร้างความดีเหมือนเศรษฐีในยุคพุทธกาล บรรดาเพื่อนฝูงหรือคนรู้จัก เมื่อเห็นอาจารย์ทำบุญมากๆ ก็พากันพูดว่า อาจารย์ต้องไปเกิดเป็นนางฟ้า มีวิมานสวยๆอย่างแน่นอน อาจารย์ก็ตอบทันทีว่าไม่เคยปรารถนาเช่นนั้น เพราะไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีก อาจารย์ไม่คิดอยากรวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน เพราะนั่นไม่ใช่จุดหมายของชีวิต หากจะพูดถึงความร่ำรวย อาจารย์ก็คิดว่าณบัดนี้ อาจารย์รวยที่สุดแล้ว ทั้งยังเหลือหนี้อีกล้านเศษเศษ ยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ เป็นอยู่ในเวลานี้ และรู้ว่าโลกหน้าของเราจะเป็นอย่างไร เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ คุณดวงพรบอกว่าถ้าให้ธรรมะมากๆ คนเขาจะหาว่าเราบ้า ต้อง อาจารย์ก็อยากจะบอกว่าอาจารย์ก็ถูกว่าอย่างนี้มาแล้วค่ะ แต่บ้าและต้องอย่างเรา ไม่ต้องตกนรกนะคะ ยินดีที่จะบ้าต้องต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะ สรุปว่าอาจารย์ชื่นชมคุณดวงพร และขอยกย่องคุณเป็นตัวอย่างในเรื่องการดับทุกข์ ตามแนวทางพระพุทธองค์ทรงสอน ไม่ช้าคุณก็จะเป็นผู้นิรทุกข์ นิรโศก นิรโรค นิรภัยค่ะ อีกฉบับเขียนมาจากผู้ที่ใช้นามแฝงว่าวีรสุดา อ่านเลยนะคะ หนูมีปัญหาชีวิตที่จะเรียนถามอาจารย์ค่ะ สามีหนูเขาเป็นเมียน้อย มีลูกด้วยกัน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนงานบริษัทของสามีหนู และรู้ว่าสามีมีลูกมีเมียแล้ว เขายังมายุ่งเกี่ยว คนทั้งคู่จะบาปไหมคะ แล้วเวลาหนูสวดมนต์หนูจะแผ่เมตตาให้เขาไหมคะ หนูอ่านหนังสือที่อาจารย์บอก พอเราแผ่เมตตาให้เขา ถ้าเขารับได้เขาก็จะเลิกกัน แต่ในกรณีหนู เขามีลูกด้วยกัน ถ้าเขาเลิกกันแล้วสามีกลับมาหาหนู หนูจะบาปไหมคะ ความจริงหนูไม่อยากได้สามีคืนหรอกค่ะ เพียงแต่หนูต้องการจะประคับประคองครอบครัวเพื่อลูกค่ะ ตั้งแต่สามีหนูเขามีผู้หญิงอื่น เขาด่าหนูไล่หนูออกจากบ้าน หนูทำอะไรขวางหูขวางตาเขาไปเสียทุกอย่าง โดยที่หนูไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าตัวเองทำผิดอะไร เขาต้องการให้หนูออกจากบ้านไป เพื่อจะโยนความผิดมาให้หนู หรือให้คนอื่นมองว่าหนูทิ้งเขาไป เขาจะได้ไม่ต้องเป็นคนผิด แปลกนะคะอาจารย์ ที่คนทำผิดมาไล่คนที่ไม่รู้เรื่องให้ออกจากบ้าน แต่หนูก็อยู่เพื่อลูกค่ะ หนูมีลูก3 คน คนโตเรียนอยู่ปี2คนที่2อยู่ม.5 คนเล็กอยู่ป.1 ค่ะ หนูขอเรียนถามอาจารย์ดังนี้ 1. หนูสวดมนต์ หนูต้องแผ่เมตตาให้เขาทั้งคู่ไหมคะ 2. เวลาหนูสวดมนต์ หนูจะนึกถึงตอนเขาด่า เขาว่าหนู หนูจะร้องไห้และสวดมนต์ไปด้วย หนูจะบาปไหมคะ 3. สามีหนูเขาซื้อบ้าน ซื้อรถให้ผู้หญิงคนนี้ ของที่เขาได้จะเป็นของร้อนไหมคะ พอมีบ้านผู้หญิงคนนี้ เขาก็เอาพ่อแม่มาอยู่ด้วย เพื่อเลี้ยงลูกให้เขา ครอบครัวนี้บาปไหมคะ ทั้งที่รู้ว่าลูกตัวเองไปเป็นเมียน้อยเขา 4. สามีหนูกับผู้หญิงคนนี้ใครจะบาปมากกว่ากันคะ คุณวีรสุดาคะ นามแฝงของคุณมีความหมายว่าสตรีผู้กล้าหาญ แต่สิ่งที่คุณเขียนมา และปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ทำให้คุณกลายเป็นสตรีที่ขี้ขลาด ไม่สมชื่อวีรสุดา หากเทียบกับปัญหาของคนอื่นๆที่เขาทุกข์ทุกเรื่อง เป็นต้นว่าไม่มีเงินจะซื้ออาหารกิน ไม่มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ โรคภัยไข้เจ็บคุกคาม พ่อแม่พี่น้อง ยากจน จะหวังพึ่งพาไม่ได้ เรียกว่าทั้งเจ็บทั้งจน แต่เขาก็ยังยืนหยัดที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไป ส่วนคุณอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบกว่า ดีกว่าคนอื่นตั้งหลายสิบหลายล้านคน คุณกลับมาอยู่ร้อนนอนทุกข์ ด้วยเรื่องสามีประพฤติ นอกรีดนอกรอย เอจะว่าประพฤตินอกรีดนอกรอย ก็คงไม่ถูกเสียแล้ว เพราะสามีบ้านไหนๆ ก็ประพฤติอย่างนี้กันแทบทั้งนั้น คำว่านอกรีดนอกรอย น่าจะเปลี่ยนมาเป็น ในรีดในรอย เสียละกระมัง ทำใจดีๆไว้นะคะ อย่าเพิ่งคิดฆ่าตัวตาย เรื่องอย่างนี้แก้ได้ง่ายมาก คุณอย่าคิดเอาเงินทั้ง20,000 ล้านไปซื้อเครื่องบิน มารบกับผีสางเทวดาเลย เอาธรรมะมารบกับกิเลสในใจคุณจะดีกว่า อย่าไปเอาเงินประเทศชาติมาถลุงเล่นอย่างนั้นเลย เอาละอย่าเพิ่งงง รออ่านคำตอบฉบับหน้านะคะ ตอนนี้คุณต้องเข้มแข็ง เพื่ออนาคตลูก3 คน คุณเป็นแม่ที่โชคดีมาก ที่คนที่เป็นแม่ของหมอมีสักกี่คนในประเทศไทย อาจารย์เองยังไม่ได้โอกาสอย่างนี้เลย